สวัสดีครับ วันนี้ครับผมอยู่กับ Dragon เอ็กซ์ วัน รุ่นใหม่นะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ คูโบต้าต้องบอกว่าสมรรถนะเขาอย่างดีนะครับ แต่ผมจะเริ่มต้นจากการเปิดฝาหลังแบบนี้ นี่ฮะ คือตัวนี้นะครับ ฝาหลังของเราดีไซน์มาเฉพาะกับการที่เปิด maintenance นะครับ ดังนั้นเวลาลูกค้าจะปิดให้มันได้เนี่ยเราต้องให้มันลงล็อกแบบนี้นะครับ นี่อาจจะใช้แรงนิดนึงนะฮะแล้วก็ บิดกุญแจออก อันนี้ก็ล็อกแล้วเห็นไหมฮะใช้แรงนิดนึงนะครับ แล้วก็เวลากุญแจเวลาบิดล็อกก็คือ นี้แล้วก็ดึงออกนะครับ มันเป็นระบบเกลียวล็อกของเขาไว้ แบบนี้นะฮะล็อกเสร็จก็ดึงออก ทีนี้วิธีการเปิดนะครับ อันนี้คือแน่นแล้วใช่ไหมฮะวิธีการเปิดเราก็บิดขึ้นมาอย่างนี้ ดันเข้า บิดไปทางซ้าย ก็ดันเข้า แล้วก็ กดอย่างนี้ดึงออก เอากุญแจออกก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่มแล้วก็ดึงออก นี่ครับ มันจะยกแบบนี้ขึ้น ถ้าเกิดลูกค้าจะปิดตรงๆแบบนี้นะครับ แบบนี้เข้าไปเลย ก็ปิดได้แล้ว เปิดกดเปิด ใช้ใช้นิดนึงครับ ออกแรงนิดนึง แต่จริงๆมัน มันแล้วแต่ล็อกนะฮะ ถ้าเกิดลงล็อกเขาก็ได้เลย แต่ออกแรงดันเข้าไปก็ปิด เปิดเหมือนเดิมนะครับ เปิดก็คือกดปุ่ม ถ้าเกิดเราล็อกไว้เราก็ไขกุญแจเปิดก่อน คือบิดมาด้านขวา ล็อกบิดมาด้านซ้ายสุดนะครับ นี่ แล้วก็ดึงกุญแจออก อันนี้คือล็อก ไม่มีใครเปิดได้นะครับ กดก็ไม่ได้ อ่ะ อันนี้คือวิธีการเปิดปิดฝาด้านหลังเพื่อเช็ค maintenance นะครับ